สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูอลิสธนสราหสันนะคะ
ค่ะอลิสวันนี้มาร่วมงาน Asia Top Award สองพันยี่สิบสาม มีความรู้สึกอย่างไรบ้างในวันนี้
หนูรู้สึกดีใจมาก ๆ เลยล่ะค่ะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของงานนะคะ ที่ให้โอกาสหนูมายืนตรงนี้ค่ะ ในรางวัล Asia Top Award ค่ะ
ครับอลิสแล้ววันนี้แบบมารับรางวัลอะไรอย่างไรครับอลิสแบบแจ้งให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับใน Asia Top Award สองพันยี่สิบสามครับ
เอ่อ รางวัลดาวรุ่งค่ะ
ครับแล้วอลิสช่วงนี้แบบกำลังจะมีซิงเกิลหรือว่ากำลังเตรียมซุ่มแบบทำซิงเกิลใหม่อยู่ไหมในเพลง
เอ่อ ตอนนี้กำลังจะมีละครค่ะทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะคะ แสดงเป็นหมวยเล็กนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ เรื่องปล้นเหนือเมฆค่ะ ออนประมาณประมาณเดือนสิงหาประมาณนั้นเลยค่ะ
อ๋อก็จะมีแบบแล้วมีแบบนอกจากผลงานละครแล้วเนี่ยแบบช่วงนี้แบบได้มีการเตรียมซิงเกิลเพลงอะไรอย่างนี้ไว้ด้วยหรือเปล่า
เอ่อ ตอนนี้ก็จะมีเป็นงานร้องเพลงเรื่อยๆเลยค่ะ เป็นแบบคอนเสิร์ตบ้าง แล้วก็ตามงานต่างๆเลยค่ะ
อ๋อครับอลิสครับช่วยฝาก ไอ จี ให้กับแฟนๆเนาะผู้ชมทางบ้านได้ติดตามอลิสนิดนึงครับ
ค่ะ ไอ จี นะคะ A L I C E underscore T H A N U T S A L U K ค่ะ Alice underscore ธนสลักษณ์นะคะ
โอเคครับอ่าอลิสครับท้ายสุดและสุดท้ายแล้วจริงๆครับฝากงาน Asia Top Award สองพันยี่สิบสาม ในครั้งต่อไปด้วยครับ
ค่ะ อลิสนะคะ ก็ขอฝากงาน Asia Top Award นะคะ ในปีต่อไปนะคะ อย่าลืมมากันเยอะๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับอลิสขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ